อัปเดตตัวเลขเงินเยียวยาสำหรับผู้เสียชีวิตจากกรณีเคนถล่มทับรถไฟที่สีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งทางคปภ.ได้มีการเปิดเผยค่ะว่าโครงการทั้งหมดได้ทำประกันเอาไว้ทั้งหมด 583 ล้านบาทนะคะ แต่ความเสียหายต่อครั้งเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ 50 ล้านบาทค่ะ รวมไปถึงความเสียหายครั้งนี้ด้วยนะคะ จะจ่ายอยู่ที่ 50 ล้านบาท ซึ่งทางคปภ.และบริษัทประกันภัยค่ะ ก็เตรียมที่จะเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตเบื้องต้นก่อนนะคะศพละ 200,000 บาท ในขณะที่การรถไฟนะคะ ก็เตรียมที่จะเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตเช่นกัน เบื้องต้นมีค่าปลงศพ 40,000 บาท และเงินช่วยเหลือเยียวยา 40,000 บาทค่ะ คุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ จากอุบัติเหตุเครนยกสะพานรถไฟความเร็วสูงถล่มทับขบวนรถไฟโดยสารที่รับผู้โดยสารจากกรุงเทพปลายทางจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านถนนคดตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ล่าสุดเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ ผู้แทนจากการรถไฟได้มีการระบุเรื่องของเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตรวมไปถึงผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ ซึ่งตามระเบียบของการรถไฟค่ะ ส่วนที่ 1สำหรับผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ ทางการรถไฟนั้นจะจ่ายค่ารักษาให้จนหายที่เป็นค่าใช้จ่ายตามจริงค่ะ ในส่วนที่ 2สำหรับผู้เสียชีวิตนะคะ เบื้องต้นการรถไฟมีค่าปลงศพให้ศพละ 40,000 บาท และเงินช่วยเหลือ 40,000 บาทค่ะ และส่วนที่เหลือต้องเคลมจากบริษัทประกันนะคะ เพราะมีประกันของโครงการอยู่ค่ะ จึงต้องเคลมจากบริษัทประกัน ซึ่งประกันก็พร้อมที่จะดูแลเต็มที่ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ผู้แทนของคปภ.ก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องของการทำประกันการก่อสร้างค่ะ ซึ่งโครงการทั้งหมดเนี่ยได้มีการทำประกันเอาไว้ 583 ล้านบาทนะคะ ความเสียหายต่อครั้งประกันจะจ่ายครั้งละ 50 ล้านบาท รวมไปถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งทางผู้บริหารคปภ.และบริษัทประกันภัยได้พูดคุยกันเบื้องต้นค่ะ ผู้ประสบภัยที่เสียชีวิตนะคะจะเยียวยาเบื้องต้นก่อนนะคะศพละ 200,000 บาท และหลังจากพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแล้วนะคะ ประกันสามารถจ่ายให้กับญาติผู้เสียชีวิตได้ทันที